จ๊ะเอ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Champ.g Gaming ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่ใน Forsaken และผมก็จะทำตามคอมเมนต์นี้ แล้วนั่นก็คือ การเล่น John Doe hitbox หน้า Aloha ซึ่งเชื่อครับทุกคนตอน John Doe มันชนะเนี่ยมันก็มี cutscene ใหม่มาด้วย เราวันนี้เราจะมาโชว์ตึง John Doe skin เออเกมอะไรวะอะไรดัตเชดดัตเชดเนี่ยแหละ อย่าอย่าไปรู้เลยนะทุกคนไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเป็นเกมไอตัวสีฟ้าๆเนาะเราอย่าไปสนใจกันเลยดีกว่า โรฮามีใครอยู่แถวนี้ไหมอุ้ยทูไทม์กับเกรดมานี่เลยนะจ้านายจ๋าไปไหนเอ่ยหนีไปไหนไม่รอดหรอกเอาทูไทม์ลงมาอีกโอ้ยโดนชนลงอีกมาใครใครใครทำไอ้เกรดโดนโดนวิหนึ่งปั๊บโดนวิหนึ่งปั๊บเกตจ๋าไม่ต้องหนีนะจ๊ะโดนไปอีกเอาไม่โดน เกตจ๋าอย่าหนีเลยเกตโอ้ยตีก็ไม่โดนเอาไงครับ เกตจ๋าเราไปไหนเกตจ๋าเราไปไหนตีอีกรอบหนึ่งเกตจ๋าเจ็บแขนเลยครับพี่จ๋าไม่ไหวแล้วโอ้ตีไม่โดนเฮ้ยทำไมมันมันลุมล้อมกันงี้วะเนี่ยไอ้เกตอย่าเกตหนีอย่าหนีอย่าหนีพี่เกตจ๋าตบอุ้ยมันบล็อกทันเดี๋ยวโดนเตะ พี่เกตเราหนีไม่ได้หรอกนะจ๊ะมาเจอกับพี่อโลฮาเราซะก่อนโอ้เกตนี่วิ่งไววะสแกนก่อนนะครับเฮ้ยไอตัวดำเนี่ยมันตามเกตตลอดเลยเนาะเป็นไรกับเกตปะวะเกตมึงมานี่ เฮ้ยไอเกตหายไปแล้วไอเกต อยู่ไหน อ๋อนู่นนู่นโอเคนะหนีไปไหนไม่ได้หรอกน้องเกตจ๋า แหมทำเป็นตึงนะเราอ่ะโอ้ยไปนึงนะรอ stamina ไปนึงนะมันโรคหอบเฮ้ยเกตมีบริการเหรอมีบริการก็ไม่เว้นนะเราอ่ะมานี่ โดนโอ้ไม่โดนนะครับ ทำไม hitbox มันตัวฮิจังเลยเฮ้ยอย่าหนี มึงมาเลยโดนอีกทีนึงหนึ่งปรับหนึ่งปรับครับทุกคนมาครับพี่จ๋าไม่ต้องหลบโอ้โหโดนต่อยอัดหน้านะครับหน้าบวมเลยตาบวมเลยไม่เราไม่ทนนะเราไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีกับพี่เกตจ๋าเฮ้ยทำไมมันตีไม่โดนเลยวะเนี่ยโอ้ยโดนชนหลังอีกมานี่ไอ้เกตไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีนะพี่เกตเราไม่ได้ตึงมานี่โอ้ stamina ตอนนี้ John Doe โรคหอบไม่ไหวแล้วโอ้ย หมดสิ้นแล้วไอ้เกตมานี่ มึงมาเลยโอ้โหตัวเดียวนี่ลากเกือบครึ่งไอ้เกินครึ่งเกมไปแล้วไอ้เกตโดนที่แทมตูดอะไรคือแทมตูดโอ้โหปากกูเฮ้ยเอเลียมทำอะไรมึงให้พิซซ่าศพมาเหรอเอาเลยละเอาไม่หนีแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเอาไว้เรียบร้อยนะไส้แตกอีกคนหนึ่งเฮ้ยมึงมองอะไรไอโรบอกมึงมองอะไร เออ skin ไม่ได้เท่เลยเอ้ยทูทำมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไรโดนคอร์รัปชันเลย เออจะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน แหมมีการหลบนะมีการหลบหลบก็โอ้โหตีไม่โดน hitbox แม่งอันนี้มากเลยเฮี้ยจัดจัดมามึงมานี่ น้ำอัมพาตอัมพีตปูมเรียบร้อยตายบีหนึ่งคนอ้าว ไอโรบอกเองนี่มันน่ารำคาญมากเลยนะมึงมานี่ ไม่ต้องหนีโอ้โหตีไม่โดนนะครับ เฮ้ย John Doe ฟาดไปอีกหนึ่งทีกดบล็อกไม่ทันนะครับบล็อกผิดจังหวะเรียบร้อยเหลือตัวสุดท้ายแล้วพี่แชนหมวกแดงเราเอาไงครับเนี่ยมามาเดี๋ยวเรามาเจอกับพี่แชนไมสโตนหมวกแดง สแกนแป๊บเรียบร้อยเจอแล้วพี่แชนพี่แชนเราอยู่ไหนอยู่ตรงนู้นเหรอ มาแล้วจ้าเอาน้ำหน่อย ปั้งโดนมีทีนึงนะครับมา อ้าวยิงด้วยยิงไม่โดนก็โดนสับไปดิครับโดนตบล่วงเลย ไม่ต้องตีนะจ๊ะเดี๋ยวพี่คนนี้จะจัดการเองอยู่นิ่งๆเฮ้ยซับปูไม่โดนโอ้ย เองจะจุกไปถึงไหนโดนหนามปับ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 เรียบร้อยนะครับแทงเข้าตูดฮะไปไปไปจัดการต่อมึงในไหนมึงทางตายแล้วตบฟาดอีกทีนึงนะครับเต็มขมับเอาไงพี่เชนโดนตบอีกทีนึงไม่โดนนะครับเอาไง เราจะมาปลดล็อกเออถ้าถ้าปิดจบของไอตัวทำลายล้างตัวนี้ ปังเรียบร้อยนะครับนี่ทุกคนนี่คือท่าปิดจบใหม่นี่ดู เรียบร้อยนะครับตอนฆาตกรชนะเออเป็นท่าใหม่อย่างเท่ มาแล้วจ้ามาจัดอีกตาหนึ่ง John Doe ของเรา มาแล้ว มาเป็นด่านนี้ซะด้วยโอ้โหเชนเลสกี้เยอะอย่างวะเชี่ยโอ้ยนู้นสายแทงทั้งเกมเลยนี่หว่า เชี่ยสายแทงทั้งเกมกูจะไปรอดยังไงเนี่ยเฮ้ยเจอคนซับจัดไปหนึ่งดอกนะน้องเกสเรา โดนอีกดอกนึงนะครับพี่เกสเราไม่ต้องหนีมานี่โอ้ยโดนเชนเลสกี้ไมสโตนสี่ฟาดเขาหน้าอ้าวมึงจะมาต่อยอีกจะมาต่อยไอ้เกสบล็อกไม่ทันนะครับบล็อกผิดจังหวะเกสมานี่เลยนะไม่ต้องหนีนะจ๊ะนายจ๋ามานี่เลยไปนะครับหนามมาพาดเอามาเพิดไป ผมไม่โดนเฮ้ยเหมือนจะผิดทางตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่เกสเราออกไม่ได้ จัดไปอีกหนึ่งดอกปังตูมตายแทงลำไส้แตกอ่าพี่ลูกเสือเราทำอะไรครับตีไปอีกหนึ่งดอกนะครับพี่ลูกเสือเรา มาครับลูกเสือไทยเราไม่เกรงใจใครเพราะเราจะจัดการให้หมดอ้าวบล็อกผิดจังหวะโดนหนามไปซะไอ้เจ้ามันอยู่ใกล้เกินหนามไม่โดน ไม่ต้องหนีนะจ๊ะนายจ๋าเฮ้ยเจอหนุ่มใหญ่เดี๋ยวเราจัดการเรียบร้อยตอนนี้คุณลูกเสือเราเจ็บแขนแล้วครับจะไปเข้าค่ายที่ไหนเอ่ยสวนสยามเหรอมึงมานี่ไม่ต้องหนีเฮ้ยหนุ่มยายอย่ามากัน น้ำเอามาพาดป้างเรียบร้อยโดนหนุ่มยายกระเด็นไปนู่นเลยปล่อยหนุ่มยายไปก่อนอ่าเองไม่ต้องหนีนะน้องลูกเสือเรามาแล้วนะจ๊ะ ไหนจุกยังไงฟาดไปหนึ่งทีไม่โดนโอ้โหฟาดอีกหนึ่งทีเอ้ยโดนโดนโดนหนุ่มยายาเออเกือบโดนหนุ่มยายตีตูดแล้วนะครับไปไหนไอ้ลูกเสือจุกเก่งชิบหายเลย เฮ้ยไอ้เชเลสกี้กูจะเอาลูกเสือก่อนลูกเสือ ฟาดเรียบร้อยอุ้ยมันไม่ตายเลยมันจะต่อยสวนกลับกันไหมน่ะน้ำ ไป โอ้โหไม่โดนนะครับมามาเดี๋ยวเราสแกนก่อนเจอนี่ ซ่อนตัวไปไหนไม่ได้หรอกนะครับคุณเกตคุณเกตเรามาเอ้ยหนุ่มยายน่ารำคาญชิบหายเอ้ยเกือบจะตีกูแล้วกูไม่สนใจมึงกูจะเอาลูกเสือสำรองก่อน มึงมานี่มึงไม่ต้องมาทำเป็นสามัญรุ่นใหญ่มึงมานี่ ปังนะครับโอ้ยเฮียมันไม่โดนได้ไงวะเฮีย มึงมานี่มึงมานี่ มึงจะหนีไปไหน ลูกเสือฟาดหนึ่งทีไม่โดนนะครับ ดังแปะตูมไส้แตกเรียบร้อยแตกหนึ่งไหนมึงมีใครอีกมึงมีใครอีกเชเลเชเลสกี้เยอะชิบหาย แบบนี้กูจะแยกออกไหมเนี่ย มาแล้วครับเราได้เวลาตามหาผู้คนสแกนก่อนไหนอยู่ไหนกันเอ่ยโอ้โหมันรวมตัวอยู่ตรงนู้นกันหมดเลย มาแล้วนะครับมาแล้วนะจ๊ะโอ้โหเชเลสกี้ดูดูมึงยืนกันดิ มึงกล้าเล่นอะไรเนี่ยโอ้โหโดนไม้สโตนสี่ฟาดเข้าหลัง เฮ้ยมึงจะมาโดนคอรับทำไมจะโดนคอรับทำไมโอ้ไม่ตีไม่โดนมึงมานี่ตีอีกรอบนึง หนีไปไหนหนีเอ้ยตกใจหมดเดี๋ยวว่าจะโดนฟาดแล้วมานี่มึงไม่ต้องหนี มานี่โอ้โหโดนหย่มยายตีเฮียมีคนเยอะจังวะชิเจเลสกี้สี่คนนี้อะตีมึงจะกินไก่เหรอมึงกินไก่เหรอมึงกินไก่เหรอตีไม่โดนมึงกินไก่เหรอโอ้โห hitbox โคตรเฮียเรียบร้อยไส้แตกอีกหนึ่งนะครับมาเหลือพวกมึงแล้วนะ เฮ้ยเชเลสกี้มาสโตนเชี่ยทรงนี้เนี่ยจะล่ายากเอาจากการลบแบบเฮ้ยมันลบได้ เชี่ยน้ำ เชี่ยมันเข้ามาใกล้เชี่ยมันมันไม่โดนเฮียเชี่ยมึงไปไหนมึงจะไปไหน อืมฟาดโอ้โหโดนมันฟาดนี่เองไอ้เชเลสกี้มันทำอะไรกูว่ากูเอาตัวนี้ก่อนดีกว่า เชี่ยตัวนู้นน่าน่าจะล่าไม่ไหวว่ะมึงจะง้างดาบไหมมึงจะง้างไหม มึงจะง้างไหม อ้าง้างผิดจังหวะนะจ๊ะนายจ๋า โดนนี่ไม่โดนโอ จะไปไหนเอาแล้วหนามหูหายไปเลยมานี่ มานี่ฟาดอีกหนึ่งโอ้ไม่โดนนะไอ้โดนโดนโดนเอ้ยมันโดนคอรับมันโดนคอรับมานี่ฟาดอีกหนึ่งทีไม่ต้องหนี stamina หมดนะสิแทงไส้แตกเลยเหลือหนุ่มย้ายกับไมสโตนแล้ว มานี่ ไม่ต้องหนีนะจ๊ะ ปุ้มโดน ไปไหนแล้ววะ นี่มึงมานี่โดนแน่กูกลัวโดนด่ามันวะมึงมานี่ แตกโอ้ไม่โดนดิเฮียไม่โดนกูจูล่าไหวไหมเนี่ยหนุ่มยายกับไอ้ไม้สโตนสี่น่ะตีไม่โดนมันน่าจะไม่โดนอยู่แล้วแหละเมื่อกี้สองตัวนี้ล่ายากจริงโอ้โหโดนดาบเรืองแสงมาอีกแล้วเชี่ยน่ารำคาญจังวะแม่งอัปเดต patch ใหม่มาแม่งไอ้ที่ตอนโดน skill ตีแล้วแม่งไม่มีความเร็วแล้วไม่มีเพิ่มความเร็วแล้วโอ้โหตีไม่โดนเลยนะครับนายจ๋า มึงมานี่ หนามพิฆาตปังตูมโดนไปนะครับมึงโดนจะหนามกูไอ้เชี่ยตีปกติแม่งไม่เคยจะโดนเลย นี่หนีไปไหนตัวเขียวเอียวไข่แตกมั้งอ่ะเอ้ยหนุ่มยายเออโดนหนุ่มยายตีขึ้นชั้นสองเลยหนุ่มยายก็หายเฮ้ยกูจะล่าทันไหมเนี่ย ไอ้เชลกี้มึงมานี่มึงไม่ต้องแดกไกล มึงมานี่ มึงจะหนีไปไหนใช่มันเจ็บแขนแล้วกูตีมันหน่อยหนาไป ปะลังปะลังโอ้โหไม่ไม่ดูนะครับโอ้มานี่มันจะไปไหนฟาดโอ้โหหน้าจอสะบัดทันทีอู้แรกเกมแรก มึงยังไงครับเชลกี้มึงมาดิกูโอ้โหไอ้เหี้ยกูคงเล่นต่อไปแล้วไอ้เหี้ยตรงนี้ ไอ้เหี้ยเกมจบแล้ว แม่งจะกูจะไปล่าใครต่อเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะเสกน้ำก่อนจบอ่ะโอเคก็โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ Champ.g เกมมิ่งนะครับเออวันนี้ก็ขอไปก่อนนะเออคือแบบคลิปนี้อาจจะล่าช้านิดหน่อยเพราะว่าติดธุระเนาะไม่ว่าจะเป็นไปเข้าค่ายบ้างนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะ เออเดี๋ยวถ้าอยากจะให้ผมเล่นตัวอะไรอีกก็คอมเมนต์มานะผู้รอดชีวิตก็ได้ฆาตกรก็ได้หมดละโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ